สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการกระจายนิพจน์นะคะ โดยใช้สมบัติการแจกแจง โดยนำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอไข่ข้อที่สอง มาสอนแล้วก็มาอธิบายนะคะ เริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับการกระจายนิพจน์นะคะ โดยใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนสมบัติของการแจกแจงกันก่อนนะคะ สมบัติการแจกแจงเป็นสมบัติที่ผสมระหว่างการคูณนะคะ แล้วก็การบวกนะคะ โดยถ้าคุณครูกำหนดให้ A B C เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ แล้ว A คูณอยู่กับ ผลบวกของ B กับ C นะคะ เราสามารถหาค่าของเขาได้โดยการกระจาย A ไปคูณกับสมาชิกตัวแรกในวงเล็บนะคะ แล้วก็ บวก กับ A คูณสมาชิก ตัวหลังในวงเล็บนะคะ โดยเชื่อม กันด้วยเครื่องหมาย ถ้าเครื่องหมายตัวนี้เป็นบวก ตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะคะ หรืออาจจะพบ ในกลุ่มที่เป็นการลบนะคะ เช่น A นะคะ การคูณ เรารู้แล้วว่าสามารถที่จะเขียนได้ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะคะ ถ้านักเรียนไม่เห็นการคูณอาจจะเห็นอยู่ในรูปของการเขียนชนกันนะคะ เช่น A คูณกับในวงเล็บนะคะ B ลบ C แบบนี้นะคะ วิธีการ แจกแจงนักเรียนก็ทำเหมือนกันกับตัวนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาเชื่อมด้วยลบ นักเรียนก็เชื่อมตรงนี้ด้วยเครื่องหมายลบเท่านั้นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ A คูณกับ B เป็นวงเล็บแรก แล้วก็กระจาย A ไปคูณกับ C เป็นวงเล็บที่สองนะคะ แล้วก็สองวงเล็บนี้จะเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบ ตามตัวนี้นะคะ มาดูตัวอย่างในการกระจายนิพจน์โดยใช้สมบัติการแจกแจงกันนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ตัวอย่างที่หนึ่ง สองคูณกับ ในวงเล็บ x บวกห้านะคะ เราก็กระจายเข้าไปนะคะ เอาสองคูณ x นะคะ เป็น สองเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก นะคะ ต่อไปเอาสองคูณห้านะคะ สองคูณห้าเป็น สิบนะคะ ต่อไป สามคูณกับ x ลบสอง สาม ก็จะกระจายไปคูณตำแหน่งแรก แล้วก็จะกระจายไปคูณตัวที่สองนะคะ โดย สาม คูณตัวแรก สาม คูณ x ก็ได้เท่าไหร่คะ สาม เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลบไว้ ต่อไป สาม คูณตัวหลัง สาม คูณ สอง เป็น หก นักเรียนก็เติม หก ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการกระจายเข้าไปนะคะ ต่อไปสมบัติการแจกแจงตัวที่คูณอยู่อาจจะอยู่หน้าวงเล็บหรืออยู่หลังวงเล็บก็ได้นะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะคะ กระจายไปคูณตัวแรก แล้วก็กระจายไปคูณตัวที่สอง สาม คูณ x ก็เป็นเท่าไหร่คะ สาม เอ็กซ์ นะคะ ถึงลบใส่ลบ สาม คูณ สอง เป็น หก นะคะ ต่อไปนะคะ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ ห้า นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ยากขึ้นตรงที่หน้า x เป็นตัวเลขนะคะ เวลาคูณนะคะ ห้า คูณกับ สี่ เอ็กซ์ เขียนกระจายมาก่อนก็ได้นะคะ ลบด้วย ห้า คูณกับ สอง นะคะ นักเรียนจะเขียน แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะเขียนเป็น สี่ เอ็กซ์ อยู่ข้างหน้า แล้วก็คูณอยู่กับ ห้า ก็ได้ แล้วก็ลบด้วย สอง คูณกับ ห้า แบบนี้ก็ได้นะคะ ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเขียนรูปแบบที่หนึ่งหรือรูปแบบที่สองนะคะ ก็จะเท่ากับเวลาคูณนะคะ นักเรียนก็จะคูณแค่ตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปร ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ นะคะ ตัวแปรก็เขียนไว้เหมือนเดิม จากนั้นถึงเครื่องหมายลบใส่ลบไว้นะคะ ห้าคูณสองเป็น สิบ นะคะ คำตอบก็จะเป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ ลบ สิบ นะคะ ซึ่งความยากก็จะอยู่ที่เครื่องหมายนะคะ ถ้าเราเรียนระดับมัธยมแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายต่างนะคะ เราก็จะต้องมาจำว่าการคูณของจำนวนเต็มนะคะ เครื่องหมายเหมือนตอบแบบไหน เครื่องหมายต่างตอบแบบไหนนะคะ ขณะเดียวกันตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บหรือนอกวงเล็บอาจจะเป็นเศษส่วนหรือทศนิยมก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้ความรู้ของการคูณเศษส่วนหรือทศนิยมตามแต่โจทย์ที่เขากำหนดให้เรานะคะ ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอไข่ข้อที่สองกันเลยนะคะ เขาบอกว่าจงกระจายนิพจน์ต่อไปนี้ โดยใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้า คูณอยู่กับ x บวกหนึ่งนะคะ นักเรียนก็กระจายเข้าไปเลยทีละตัวนะคะ ห้า คูณ x ได้เท่าไหร่คะ ห้า เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ถึง ตัวเชื่อมคือบวกนักเรียนก็เขียนบวกไว้ก่อน แล้วก็กระจายห้าไปคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เป็นห้า เก่งมากค่ะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ บวกห้านะคะ ต่อไปข้อที่สอง นะคะ กระจายไปคูณตัวแรก สอง คูณกับ สาม เอ็ม นะคะ สอง คูณ สาม เป็น หก นะคะ แล้วก็เติมตัวแปร m ต่อ ถึงบวกใส่บวกนะคะ ต่อไปเอา สอง ตัวนี้ไปคูณกับ สอง ตัวหลัง สอง สอง เป็น สี่ ก็ตอบ สี่ นะคะ ข้อที่สาม เริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวหน้าวงเล็บเป็นลบนะคะ ลบสี่คูณ y ลบ คูณกับบวกนะคะ หน้า y เป็นหนึ่ง ลบสี่คูณหนึ่งก็ได้ลบสี่ ก็จะได้เป็นลบสี่ y นะคะ ต่อไป ถึงบวกปกติจะต้องเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนไว้ก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นนำลบสี่เนี่ยคูณกับแปดนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ สี่ แปด สามสิบสอง บวกคูณลบได้ลบก็จะได้ลบสามสิบสองนะคะ ดังนั้นสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยกระจายตัวนี้บวกคูณลบได้ลบนะคะ สามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ สี่ วาย ลบ สามสิบสอง ก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ นะคะ คล้ายกันกับข้อที่แล้วเลยนะคะ กระจายไปทีละตัวก่อน ลบสองคูณ a ได้เท่าไหร่คะ ลบสอง a นะคะ ต่อไปถึงเครื่องหมายลบเขียนเครื่องหมายลบไว้ก่อนนะคะ แล้วนำลบสองตัวนี้คูณกับ ห้านะคะ ลบสองคูณห้าเครื่องหมายต่างคูณกันได้ลบ สอง ห้าเป็นสิบก็จะได้ลบสิบนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ ลบสอง เอ ลบกับลบตัวนี้เจอกันเขียนชนกันนะคะ ความหมายเดียวกันเวลาที่เราทำการลบก็คือเป็นการบวกของจำนวนตรงข้าม ดังนั้นบวกของจำนวนตรงข้ามของลบสิบก็คือบวกสิบนั่นเอง หรือใครจะจำว่าลบคูณลบเป็นบวกก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวกสิบนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เหมือนเดิมเลย กระจายไปทีละตัว สิบคูณแปดได้เท่าไหร่คะ แปดสิบ ถึงลบใส่ ลบ สิบ คูณ x ได้เท่าไหร่คะ สิบ x เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ หกนะคะ กระจายไปทีละตัว หกคูณสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ หกสิบหก ลบกับ หก คูณกับ สองเอ็กซ์ นะคะ หกคูณสองเป็น สิบสอง แล้วก็ต่อด้วย x นะคะ ข้อที่เจ็ดล่ะคะ อันนี้เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวหน้าวงเล็บเป็นลบนะคะ ลบสามคูณกับสิบ ลบ m ต่อไป ขั้นแรกกระจายเหมือนเดิมเลย ลบสามคูณสิบ ลบคูณบวกได้ลบ ได้ลบ สามสิบ นะคะ ทีนี้ถึงลบใส่ลบไปก่อน แล้วนำลบสามคูณกับ m ลบสามคูณกับ m ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ สาม เอ็ม นะคะ แล้วเราจึงกระจายลบตัวนี้เข้ามาลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นลบสามสิบ แล้วก็บวกด้วย สาม เอ็ม นะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ เพิ่มความยากจากข้อที่เจ็ดมานิดนึง ตรงข้างหน้าตรงนี้มีตัวเลขหน้าตัวแปรนะคะ วิธีการเหมือนเดิม คูณตัวแรกก่อน ลบห้าคูณแปด ลบคูณบวกได้ ลบแปดห้า สี่สิบ ตอบ ลบสี่สิบ นะคะ เป็นพจน์หน้า แล้วต่อมาถึงลบตรงนี้ก็ใส่ลบไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปเอาลบห้าไปคูณกับ สอง เอ ลบห้าคูณสอง สองคูณห้าเป็นสิบ บวกคูณลบได้ ลบก็จะได้เป็นลบสิบ แล้วก็ a ต่อนะคะ คล้ายกันกับข้อเจ็ดเลย ลบเจอลบนะคะ การลบจำนวนเต็มก็คือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะคะ ก็จะกลายเป็นลบสี่สิบของตัวนี้เปลี่ยนเป็นบวก แล้วก็ สิบ เอ นะคะ วิธีการกระจายนิพจน์โดยการแจกแจงก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เวลาที่เรากระจายเข้าไปแล้วกระจายทีละตัวนะคะ เข้าไปก็ใช้สมบัติการแจกแจง ขณะเดียวกันข้อที่หนึ่งที่เราทำผ่านมาจะเป็นการดึงตัวร่วมออก ก็คือการทำย้อนกลับจากแจกแจงไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกดึงตัวร่วมออกก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าตัวร่วมนั้นกระจายเข้าไปแต่ละตัวเป็นตัวนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าแจกแจง ดังนั้นการแจกแจงกับการดึงตัวร่วมออกก็จะเป็นกระบวนการที่ตรงกันข้ามนะคะ คล้ายๆกับการคูณกับการหารนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการกระจายนิพจน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ความรู้คณิตศาสตร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ